สวัสดีครับท่านผู้ชม การเข้ากวาดล้างกลุ่มฮามาสในเมืองกาซาซิตี้ต้องยอมรับครับว่า กลุ่มฮามาสน่าจะมีความชัดเจนครับว่า กลุ่มฮามาสมีอิทธิพลเชื่อมโยงไปยังปาเลสไตน์ด้วย ซึ่งการเข้าพยายามกวาดล้างกลุ่มฮามาสด้วยความเร่งรีบทำให้เกิดหายนะทางการทูตของอิสราเอลครับ การรุกคืบเข้าไปในเมืองกาซาซิตี้พลตรีเอฟฟี่ เดฟริน โฆษกกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอล กล่าวในแถลงการณ์ผ่านวิดีโอเป็นภาษาอังกฤษ เมื่อเย็นวันอาทิตย์ครับว่า ปฏิบัติการของเราต่อต้านกลุ่มฮามาสได้รุกคืบลึกเข้าไปในเมืองกาซามากขึ้น โดยมุ่งเป้าไปที่ฐานที่มั่นหลักของพวกเขา เรากำลังอยู่ในสภาวะสู้รบเผชิญหน้ากับผู้ก่อการร้ายทั้งบนดินและใต้ดิน อิสราเอลยังคงเดินหน้าสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า เส้นทางคมนาคมยังคงเปิดกว้างสำหรับผู้อพยพลงไปยังภาคใต้ ไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยกว่า จนถึงปัจจุบันมีประชาชนชาวปาเลสไตน์ 550,000 คนอพยพลงใต้แล้ว เราขอเรียกร้องให้องค์กรระหว่างประเทศนำความช่วยเหลือนี้ไปส่งมอบให้กับชาวกาซาโดยตรง ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา อิสราเอลได้อนุญาตให้มีเต็นท์กว่า 24,000 หลังเข้าสู่กาซา อิสราเอลกำลังสร้างความมั่นใจว่าพลเรือนจะปลอดภัยจากอันตราย และทำให้สามารถเข้าถึงอาหารที่พักพิง และยารักษาโรคได้ เขายังกล่าวว่า ชาวกาซาที่เหลืออยู่ถูกกลุ่มฮามาสบังคับให้เป็นโล่มนุษย์ โดยปิดกั้นการอพยพออกจากตัวเมืองกาซา โดยคาดว่าจะมีชาวกาซาราว 450,000 คนยังอยู่ในเมือง นั่นทำให้หลายชาติกังวลครับว่า นั่นจะเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครั้งใหญ่ ทั้งผู้ที่ยังไม่อพยพก็เสี่ยงตายในเมือง คนที่อพยพไปแล้ว ก็ไม่มีที่ทางในการกางเต็นท์นอน และอาจต้องไปตายเอาดาบหน้าในประเทศที่ 3 ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวปาเลสไตน์ในเขตเวสต์แบงก์ที่อิสราเอลควบคุมอยู่ พวกเขาต้องการที่จะประกาศการก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ภายใต้การรับรองจากสหประชาชาติ ซึ่งองค์การสหประชาชาติลงมติท่วมท้นวันศุกร์ที่จะอนุญาตให้ประธานาธิบดีมะห์มูด อับบาส ของรัฐบาลปาเลสไตน์กล่าวสุนทรพจน์ผ่านระบบวิดีโอ ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาสั่งห้ามเขาและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของปาเลสไตน์ประมาณ 80 คน เข้าร่วมการประชุมระดับสูงที่นิวยอร์ก ซึ่งอังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และโปรตุเกส ประกาศรับรองสถานะรัฐปาเลสไตน์วันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยฝรั่งเศส เบลเยียม และประเทศอื่นๆ เตรียมที่จะปฏิบัติตามในการประชุมดังกล่าว และคาดครับว่าจะมีอีกหลายประเทศรวมถึงเยอรมัน ฝรั่งเศส เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก และมอลตา จะดำเนินรอยตามในระหว่างการประชุมสุดยอดเกี่ยวกับอนาคตของแนวทางแก้ปัญหาสองรัฐ ซึ่งมีฝรั่งเศสและซาอุดิอาระเบียเป็นประธานในวันจันทร์นี้ ที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติในนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา อิสราเอล ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ เป็นประเทศที่ไม่ยอมรับปาเลสไตน์ แคเมรูนในแอฟริกา ปานามาในละตินอเมริกา และประเทศส่วนใหญ่ในโอเชียเนีย ส่วนในยุโรปมีเสียงกึ่งหนึ่งทั้งยอมรับและไม่ยอมรับ แต่โดยรวมแล้วมีกว่า 145 ประเทศที่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์รวมถึงซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามครับ มีประเด็นหนึ่งที่กฎหมายระหว่างประเทศค่อนข้างชัดเจนนั่นคือ การยอมรับดังกล่าวไม่ได้หมายความว่ามีการก่อตั้งรัฐหรือประเทศขึ้นได้ ซึ่งจากท่าทีดังกล่าว ทรัมป์ออกมาบอกครับว่าสหรัฐอเมริกามองว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์โดยพันธมิตรสำคัญหลายประเทศ ซึ่งรวมถึงอังกฤษ ออสเตรเลีย และแคนาดา เป็นเพียงแค่การแสดง สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญนั่นคือ การปล่อยตัวตัวประกัน ความปลอดภัยของอิสราเอล และสันติภาพ และความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทั้งภูมิภาค ซึ่งเป็นไปได้โดยปราศจากกลุ่มฮามาสเท่านั้น นั่นก็หมายความครับว่า จะมีการพูดคุยเจรจาทางการทูตก็ต่อเมื่อกลุ่มฮามาสล่มสลาย หายไปจากวงโคจร ซึ่งทรัมป์จะจัดการประชุมแยกต่างหากกับบรรดาผู้นำประเทศอ่าวเปอร์เซีย ได้แก่ซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ โอมาน บาห์เรน และคูเวต ซึ่งต้องการฟังจุดยืนของเขาเกี่ยวกับการโจมตีของกาตาร์ของอิสราเอล และการที่สหรัฐอเมริกาไม่เห็นด้วยกับการประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูกล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์เมื่อเช้าวันอาทิตย์ และประกาศว่าจะต่อสู้ โดยระบุว่าการรับรองดังกล่าวเป็นอันตรายต่ออิสราเอล ฉันมีข้อความชัดเจนถึงบรรดาผู้นำที่ยอมรับรัฐปาเลสไตน์หลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่อันน่าสยดสยองเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมว่า คุณกำลังมอบรางวัลอันใหญ่หลวงให้กับผู้ก่อการร้าย มันจะไม่เกิดขึ้น รัฐปาเลสไตน์จะไม่ถูกสถาปนาขึ้นทางตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดน นอกจากนี้เขายังกล่าวว่ามีชาวอิสราเอลไปตั้งถิ่นฐานในเขตเวสต์แบงก์จำนวนมาก โดยกล่าวครับว่าอิสราเอลได้เพิ่มการตั้งถิ่นฐานของชาวยิวในแคว้นยูเดียและสมาเรียเป็น2เท่า และเราจะยังคงดำเนินต่อไปในแนวทางนี้ ด้านประธานาธิบดีไอแซค เฮอร์ซ็อกก็กล่าวมาในทิศทางเดียวกันครับ โดยได้ประณามการตัดสินใจทางการทูตครั้งนี้ โดยกล่าวว่าจะยิ่งทำให้กองกำลังแห่งความมืดฮามาสกล้ามากขึ้น มันจะไม่ช่วยชาวปาเลสไตน์แม้แต่คนเดียว เฮอร์ซ็อกกล่าวต่อ มันจะไม่ช่วยปลดปล่อยตัวประกันแม้แต่คนเดียว และมันจะไม่ช่วยให้เราบรรลุข้อตกลงใดๆระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ มันจะยิ่งทำให้พลังแห่งความมืดแข็งแกร่งขึ้น นี่เป็นวันที่น่าเศร้าสำหรับผู้ที่แสวงหาสันติภาพที่แท้จริง ด้านอิตามาเบนกวี รัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติฝ่ายขวาจัด ประกาศว่าเขาจะเสนอให้ผนวกเขตเวสต์แบงก์เพื่อตอบโต้การเคลื่อนไหวของชาติตะวันตก โดยประกาศในแถลงการณ์ว่า การที่สหราชอาณาจักร แคนาดา และออสเตรเลีย ยอมรับรัฐปาเลสไตน์ให้เป็นรางวัลสำหรับผู้ก่อการร้ายฮามาสที่โหดเหี้ยมนั้น จำเป็นต้องมีมาตรการตอบโต้โดยทันที เบนกเวียนเรียกร้องให้บังคับใช้อำนาจอธิปไตยในแคว้นยูเดียและสมาเรียโดยทันที การออกมาเสนอแนวคิดผนวกเวสต์แบงก์ทำให้ซาอุดิอาระเบียได้ส่งสารถึงอิสราเอลว่า หากผนวกดินแดนใดๆในเขตเวสต์แบงก์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนดังกล่าว จะมีผลกระทบสำคัญในทุกด้าน ช่อง 12 ของอิสราเอลรายงานว่า พวกเขาไม่ได้ระบุถึงมาตรการที่จะดำเนินการ แต่อาจประกาศว่าการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างชาติซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลจะสิ้นสุดลง หรืออาจปิดน่านฟ้าไม่ให้เที่ยวบินของอิสราเอลเข้าประเทศอีกครั้ง การผนวกดินแดนอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความสัมพันธ์ทางการค้าที่ยังไม่เป็นที่รับรู้ระหว่างสองประเทศ รายงานยังระบุด้วยว่าการผนวกดินแดนอาจเป็นอันตรายต่อข้อตกลงอับราฮัม รายงานเสริมว่าผู้คนรอบข้างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาต่างระบุว่าพวกเขาไม่ต้องการเห็นการผนวกดินแดน อย่างไรก็ตามครับ ทุกๆอย่างจะชัดเจนขึ้น หลังจากการประชุมดังกล่าวที่นิวยอร์กสิ้นสุดลง ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ